สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ มื้อนี้ก็สิมาฟังแม่ครูนะครับผม สิมีตัวเด็ดส่ำใดครับผม มาฟังกันจากทางช่องนะครับ ว่าแม่ครูฝันบ่ครับผม สิเด็ดส่ำใดครับผม มารับชมรับฟังกันจากทางช่องนะครับเด้อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับ สิได้บ่พลาดคลิปเนาะพี่น้อง FC ครับผม ครับผม ไปฟังกันครับ
คุณแม่ คือคุณแม่พิกุล ดวงพุทธานะคะ ครับ จากอำเภอภูกระดึง จังหวัดเลยนะคะ
ครับผม
เพิ่นว่าตัดชุดให้ปู่ตาด้วย แต่ว่าขอบบุญขอบคุณหลายๆ แต่ว่าแม่ครูใหญ่เกินเนาะค่ะ ปกติต้องใส่กระดุมได้
<laughs>
เหลือประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ
เหลือประมาณนิ้วหนึ่งครับผม
ค่ะ ชุดเพิ่นตัดมาแบบบ่ได้วัดเลยค่ะ
ครับ
เพิ่นบ่ได้วัด
FC กะระยะเอา
ค่ะ เพิ่นกะเองค่ะ เป็นกางเกงนะคะ เป็นกางเกง เป็นเสื้อ
ครับผม
แต่ว่าเสียอย่างเดียว เพราะว่าแม่ครูหุ่นมาตรฐานเกินค่ะ ค่าติดพุง
<laughs>
ประมาณนิ้วหนึ่งค่ะ
ครับผม
ก็เลยได้ใส่เสื้อตัวข้างในนะคะ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อคุณแม่เด้อ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานตามคำขอเพิ่นนั่น ขอปู่นั่นล่ะค่ะ
ครับผม
อันมาจากจังหวัดเลยว่าซั่น อำเภอภูกระดึงนะคะ สวยงามสีแดง แต่ว่าช่วงแขนพอดีค่ะ กางเกงก็พอดี
เพิ่นว่าเพื่อไว้ให้แม่ครูได้ จะได้ พอดี ได้ย่างคล่องแคล่ว
แต่ว่ามีแต่ว่ามันใส่กระดุมบ่ได้เนาะค่ะ ปกติเพิ่นสิใส่กระดุมหมดเนาะค่ะ
โอ้ แต่ว่าถึงแล้วไหม โอ้
ลงใส่
แม่น
ครับ
ครับ ก็ฝากกดไลค์กด
โอ้ เพิ่นว่าเพิ่นว่า
ให้ลดหุ่น
คนนี่ต้องลดลงแม่นว่าลดลงสิพอดีเลยว่า
ครับ แต่ว่าเพิ่นก็ตัดได้งามเนาะครับเนาะ งามอยู่ครับ
งามครับ
สวยอยู่ครับ
สีสวยงาม ครับผม มื้อนี้ก็มีหัวหมูนะครับ มื้อนี้หัวหมูสองหัว
มื้อนี้ก็สิมีการเลี้ยงปู่เนาะค่ะ เพิ่นฝากมา ทาง FC เพิ่นฝากมานะคะ ทางพระเอก ทาง
ครับ วัน ครับ
ก็จัดให้เรียบร้อยเด้อค่ะเด้อ
ครับ
จักหน่อยก็สิมีมนต์ปู่
ครับ
นั่นล่ะ มารับอาหารการกิน ไปว่าเขาเจ้าเว้าไว้ เพิ่นเว้ากับปู่ไว้จังซี่นะ เพิ่นสำเร็จในการในงาน เพิ่นก็มาแก้บนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่อีกจักหน่อยแม่ครูก็จั่งสิขึ้นหอเว้ากับปู่ มื้อนี้มีหยังแด่ว่ามีข้าวต้มบ่
ข้าวต้มหมู ข้าวต้มก็มี กับกะเพราหมูสับ
หมู กะเพราหมู
ครับ
หลาย มีแต่เรื่องหมูหมูค่ะ
<laughs>
มันใกล้มื้อ
ใกล้ฮอดมื้อแล้วครับ ต้องมีเรื่องหมูหมูเข้ามา
โอ้ แล้วเราก็จะหมู
เออ มีแต่เรื่องหมูหมูเข้ามากับมีเรื่องกล้วยกล้วย
ครับ
<laughs> ก็ต้องกล้วยเนาะค่ะ
ครับ
ร่วมถวายนำกันเนาะค่ะ FC ทั้งไกลทั้งไกล อธิษฐานไปนำกัน เพราะว่าใกล้วันที่ 17 เนาะค่ะ ใกล้จวนจ่อหม้อไก่มา มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 15 แลงวันที่ 15 ก็มีเวลาเนาะค่ะ ได้ฝันอยู่สองคืน
โอ้ ฝันแล้ว
ก็ เออ ก็คือวันที่ 15
กับมื้อแลงจะฝัน
เออ มื้อแลงสิฝัน ค่ะ ปู่ว่าบ่ต้องฝันดอก บอกแล้วว่า
แม่นๆ
แต่ว่าสำหรับผู้บ่ฝันเนาะค่ะ เฮาก็เสี่ยงโชคไว้ แม่ครูก็เสี่ยงโชคไว้เนาะค่ะ มี 50 อายุแม่ครูก็ 49 ก็กันไว้จักหน่อย เพราะว่างวดก่อนนี่ซื้อหลายเนาะค่ะ 49 พร้อมทั้ง 90 งวดก่อนนะพากันคุ้มคัก
90 นี่
แต่อย่าลืมเด้อค่ะ เพราะว่ามันอาจสิย้อนหลัง เพราะว่างวดคือจั่งเฮาซื้อ 38 หลายๆ แม่นบ่ งวดที่ปู่บอกบ่ออก
ค่ะ
งวดถัดมาแม่นเลย 38 งวดนี้คือกัน งวดนี้แม่ครูก็ซื้อถิ่มไว้ค่ะ 90 กับ 50 ที่เน้นๆ ไว้ก็คือ 90 50 นะคะ อันโตแม่ครูฝันกับ 50 คือกัน
ครับผม
แต่ต้นคลิปเนาะค่ะ ยังพากันเบิ่ง นั่นล่ะที่แม่ครูเว้าไว้ อันที่ว่าเจ้าของมักนำ เจ้าของมักนำก็มี 50 51 15 นี่ล่ะ ค่ะ ตัวนี้ล่ะ ก็หยิบจับไว้ เพื่อว่ามันฝันดีเนาะ บัดนี้แม่ครูก็เลยบ่ได้ฝันนะคะ ซื้อแล้วก็เลยมิด คือสิฝันมื้อแลงก็บ่จัก คือแม่ครูว่าถืกแล้วก็บ่จัก เพราะว่าได้ซื้อไว้นะคะ ที่แน่ๆ ก็คือซื้อไว้ 50 90 15
50 90 15
นะคะ
ครับผม
แต่ว่าก็หนึ่งกับปู่ลาวก็ทวงไว้อยู่ดอกว่า 15 กับ 19 แม่นบ่
15 แม่นครับ 15 19
จำบ่ได้ แต่ว่า 19 นี่สงสัยว่าคนมาหาปู่ก็ว่าเติมน้ำมันให้ 19 บาทนี่แหละ
ครับผม
ที่เพิ่นเว้าไว้ แต่ว่าก็บ่รู้ว่ามื้อแลงปู่ลาวสิว่าจั่งใดอีก สิทวนตัวเก่าจะติดตาม
รอติดตาม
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 สินิมนต์ปู่เนาะค่ะ นิมนต์ปู่เอามารับอาหารจากที่ลูกหลานได้แต่งให้เนาะค่ะ
ครับผม ครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ
โอ้ย มึงจะมันม่วนนะ
สาธุ สาธุ อัญเชิญปู่เจ้าปู่ภูมิเด้อปู่เด้อ มื้อนี้ลูกหลานหาข้าวปลาอาหารนี่แหละ เที่ยงถวายปู่ มีผลไม้เก้าอย่าง มีบักพร้าวเก้าหน่วยบ่อีก
ครับ
แล้วพร้อมพวงทั้งพวงมาลัย
พวงมาลัยเก้าพวง
พร้อมทั้งหัวหมูเด้อ ตามเอฟซีเพิ่นเสนอมานั่นล่ะ ให้เพิ่นเว้ากับปู่ การงานเพิ่นสำเร็จ เพิ่นก็มาแก้บาแก้บน ก็ฝากให้แม่ครูนี่ล่ะเว้าปู่ให้ว่าซั่นว่าให้เพิ่นมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน เอฟซีสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ ร่วมแรงร่วมใจกัน สาธุ นิมนต์อัญเชิญเด้อ มารับเอาบัดนี้ แล้วก็บอกตัวดีลูกหลานสามตัวตรงเป๊ะเลยงอน นั่นล่ะ ชุดแดงก็ได้แล้วเด้อปู่ ใส่ลองเบิ่งแล้วแต่มันบ่หุ้ม
บ่หุ้ม
หัวหมูก็ได้แล้วเรียบร้อย
ว่าจะเข่งเกินไปมหาเฮง
ครับ
ชุดแดงเข่งๆ
สาม แดงเข่ง
ๆ ชุดแดงเข่งๆ เลยปู่งาน
อาหารการกินกันหลายอย่างนะครับผม กะเพราหมูนะครับ กับข้าวต้มหมูนะครับ สิมีแต่เลี้ยงหมูหมูเนาะพี่น้องเอฟซีครับผม นั่งนำกันนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อ 90 50 15 นะครับผม ที่แม่ครูได้ลุ้นไว้นะครับ ตอนนี้นะครับเนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็ตามได้นะครับเนาะ ตัวเลขที่แม่ครูซื้อไว้นะครับเนาะ ครับผม เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงก่อนขึ้นหาปู่นะครับผม มื้อนี้ปู่สิว่าจั่งใดครับผม มาเบิ่งเด็ดๆ จากทางช่องนะครับผม สิเด็ดส่ำใดมื้อนี้ครับผม เมนูก็หลายอย่างนะครับผม นำกันไปเรื่อยๆ นะพี่น้องเอฟซีครับผม อย่าลืมซื้อนะครับเด้อ 50 90 15 นะพี่น้องเอฟซีครับผม เด็ดๆ เลยพี่น้องเอฟซี ไปจับไปหาด่วน ใกล้ฮอดมื้อแล้วเนาะพี่น้องเอฟซีครับผม เฮาสิได้ซื้อไปนำกันนะครับผม ขอเอฟซีทุกท่านที่ร่วมบุญเข้ามา ขอให้ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยนำกันไปทุกคนนะครับเนาะ ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผม เฮ็ดอาหาร ไปถ่าปู่จักหน่อยนะครับเนาะ เสี่ยเอกก็มาถ่าย ถ่าแม่ครูนะ แม่ครูดึงตัวใดไว้นะครับผม ครับ ก็ดึงไว้ มักถ้าชอบก็จัดเลยครับเด้อ ก็ตรงกับเลขรถเสี่ยเอกนะครับเนาะ เลขรถเสี่ยเอกก็เนี่ยครับ 0509 เด้อพี่น้องเอฟซี 0509 เด้อครับเด้อ ถ้ามักถ้าชอบก็จัดเลยเด้อครับเด้อ ซื้อไปนำกันครับผม บ่มีอักครับผม จัดหนักจัดเต็มให้พี่น้องเอฟซีเลยครับผม นี่ครับ พี่น้องเอฟซีฝากมาเสี่ยเอกก็เอาขึ้นให้เบิดครับผม ครับ ร่วมบุญมาได้นะครับเด้อ สร้างบุญสร้างกุศลไปนำกัน เสี่ยเอกก็ขอเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอฟซีครับผม เบอร์โทร ไผโทรหาเสี่ยเอกหรือเจ๊วันก็เบอร์โทรด้านล่างนะครับเด้อ ครับ โทรมาถามกันได้นะครับเนาะ สำหรับตัวเลขเด็ดๆ นะครับผม ความฝันสิเด็ดส่ำใด เบิ่งนำกันไปนะครับผม เนี่ย อาหารการกินก็หลายอย่างเด้อพี่น้องเอฟซีครับผม ถ้าเลขที่เสี่ยเอกมักก็คือ 84 กับ 90 50 คือแม่ครูนะครับเนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็ซื้อนำเสี่ยเอกได้ ซึ่งก็เป็นที่มาของเสียงโกนของบักเสี่ยเอก 84 นะครับผม 84 ถ้ามักถ้าชอบก็ซื้อเลยเด้อครับเด้อ เสี่ยเอกก็จัดไว้หลายใบแล้วเนาะ พี่น้องเอฟซีก็ได้เห็นเลยเนาะ ที่เสี่ยเอกเอามาเบิ่งครับเนาะ งวดนี้สิได้ไห้หรือจะได้ฮ้อง มาเบิ่งนำกันนะครับ มื้อนี้รออีกแค่ 2 วันนะครับผม รอแค่ 2 มื้อเท่านั้นพี่น้องเอฟซีครับผม เฮาก็สิได้เห็นแล้วครับ ว่าเลขสิออกโตใดนะพี่น้องเอฟซีครับผม ซึ่งก็ตรงกับเลขรถแม่ครูนะครับ คันม้าขาวนะครับ 84 นะครับเนาะ ถ้ามักถ้าชอบก็ไปซื้อได้นะครับเนาะ พี่น้องเอฟซีครับผม ครับ ต่อไปมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกก็สวัสดีครับ